อัปเกรดอย่างเหนือชั้น สนุกกับทุกแอปพลิเคชันบนหน้าจอ AION Y Plus Premium ด้วยกล่อง MICHIGA xPlay หก
Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเบโก้ครับ มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้ลูกค้าอยากจะทดสอบกล่อง เอ ไอ Box xPlay หก นะครับ กับตัว AION Y Plus Premium ในรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วก็รวมกรอบเข้าไปด้วยก็จะมา สิบห้าจุดหก นิ้ว แล้วก็มีหน้าจอเรือนไมล์ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วด้วยสำหรับ AION Y Plus รุ่น Premium เนี่ยก็จะมีหน้าจอชนิดพิเศษนะครับ มีหน้าสัมผัสที่ดีมากนะครับ เราอยากจะอัปเกรดหน้าจอที่ท่องมัลติมีเดียนะครับพื้นฐานอย่างเช่นการนำทางหรือว่าท่องมัลติมีเดียแบบดู YouTube นะครับหรือว่าดูสตรีมมิ่งหนังแบบ Netflix นะครับหรือว่า True ไอ ดี AIS Play ได้ด้วยนะครับ ลูกค้าจำเป็นต้องเพิ่มกล่อง เอ ไอ Box เข้าไป ลูกค้ายังสามารถจะดู Split Screen แบบครึ่งหน้าจอนะครับหรือว่า Advanced ไปนะครับดูขนาดแบ่งครึ่งหน้าจอขนาดสองส่วนสามหรือว่าลักษณะของตัวดูเต็มจอก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าเขามีปัญหาว่ากล่อง A-Box ที่ซื้อตามท้องตลาดเนี่ยมักจะใช้ไม่ค่อยได้ แล้วก็คืนไม่ได้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะนำกล่อง MICHIGA xPlay หก เนี่ยมาลองทดสอบให้ดูนะครับสำหรับใน MICHIGA xPlay หก ก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon แบบ แปด Core RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับถือว่าเร็วแรงนะครับสามารถทำงานได้ภายใน สิบสี่ วินาทีเท่านั้นเองนะครับสำหรับตอนนี้นะครับลูกค้าขับรถเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง test กันดู
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ AION Y Plus Premium นะครับหน้าจอขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับ เริ่มต้นด้วยการทดสอบ Apple CarPlay ผ่านโทรศัพท์ iPhone นะครับ ตอนนี้เราจะนำกล่อง xPlay หก นะครับ มาเสียบเข้าทางช่อง ยู เอส บี ด้านซ้ายนะครับ นะฮะแล้วก็รอเวลาประมาณ สิบสี่ วินาทีนะครับ ในตัว ระบบปฏิบัติการของ เอ ไอ Box xPlay หก เนี่ยก็เริ่มที่จะ learn นะครับ แล้วก็ sync กับตัวหน้าจอติดรถชุดนี้นะครับ ไฟติดเข้ามาครับสำหรับหน้าจอก็เป็นไฟแบบ Ambient Light นะครับ สามารถเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ตอนนี้ระบบปฏิบัติการของหน้าจอ AION Y Plus ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับในหน้าจอของเขาเนี่ยก็มีหน้าจอสัมผัสที่ดีมากนะครับ หลังจากนั้นเรามาลองเล่น YouTube กันก่อนครับ ใน YouTube ก็เป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจทีเดียวครับ เราสามารถควบคุมผ่านชุด control พวงมาลัยนะครับ เร่งเสียงเบาเสียง YouTube แล้วก็สามารถเปลี่ยน track ได้จาก control พวงมาลัยชุดนี้เลยนะครับ มันเยี่ยมยอดมากเลยนะครับเนี่ย แล้วก็สำหรับในแอปพลิเคชันสำหรับการนำทางเนี่ยเราก็ใช้ Google Map สุดยอดของนวัตกรรมการนำทางของโลกทีเดียวนะครับ Google Map เนี่ยก็สามารถนำทางได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำมากทีเดียวครับ เรามาลองเปิดแบบ Split Screen นะครับ Multi Window แบบ สอง หน้าจอนะครับ ด้านซ้ายเราเลือกใช้ Google Map ด้านขวาเป็น YouTube ครับ ปรับเป็น สอง ใน สาม ส่วนนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เคาะอ่าเห็นไหมฮะเราก็ปรับสลับไปสลับมาได้ตามที่เราต้องการเลย เรามาเล่น YouTube นะครับ ด้านขวานะฮะ แล้วก็ดึง YouTube ลงมาครับ หรือว่า YouTube ไปอยู่ด้านซ้ายก็ได้นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ เปิดหน้าจอเต็มขึ้นมาครับ เราเก็บ Google Map ลงนิดนึงนะครับ เรามาเปิดดูเป็น YouTube Music นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เป็น Spotify ก็ยังใช้ได้นะครับ ฟังเพลงผ่านตัวหน้าจอได้เลยครับ เปิด AIS Play ได้ครับ AIS Play ดูซีรีส์ ดูทีวี ดูกีฬา โอ้โห คุ้มจริงๆครับสำหรับในตัว AIS Play เนี่ยก็มีความยอดนิยมเราสามารถดูทีวีทั้งแบบทีวีดิจิตอลนะครับ ทีวีแบบเสียเงินรายเดือนนะครับ หรือทีวีจากทั่วโลกได้เลย นี่ครับ ก็คือกล่อง MICHIGA xPlay หก นะครับ สามารถจะใช้งานได้ดีครับ ลื่นไหลดีครับ เสียงและภาพสัมพันธ์กันได้นะครับด้วยดีครับ เปิด Netflix ได้ครับ ใน Netflix เนี่ยเราก็สามารถ sign in นะครับ บัญชีที่อยู่ที่บ้านเรานะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ใน Netflix ก็มีลักษณะของหนังนะครับ เลือกภาษาซับไตเติลต่างๆ ได้จากด้านล่างได้เลยครับ เรามาลองดูนะครับ เราแตะ Netflix เข้าไปครับ ใน Netflix ก็จะมีหนังขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ชัดมากนะครับ เลือกภาษาได้ด้วยครับนะฮะหยุดนะฮะแล้วเราก็มาลองทดสอบนะฟังเสียงนะครับ ทดสอบดูระบบของภาพต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาลองขับไปแล้วก็ดูไปด้วยกันนะครับ เมื่อเวลาเราเดินหน้าปุ๊บหน้ารถเนี่ยเขาก็จะเป็นภาพกล้องด้านหน้านะครับ สักสักครู่หนึ่งนะฮะหลังจากเนี่ยเราพอขึ้นทางตรงปั๊บนะฮะหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นระบบ YouTube หรือ Netflix ที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ได้ทันทีทีเดียวครับ ก็เป็นระบบปฏิบัติการกล่อง เอ ไอ Box สัมพันธ์กับ AION Y Plus อย่างดีทีเดียวครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากได้ชมไปแล้วรู้สึกพอใจดีใช่ไหมครับ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ เข้าไปเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับ สามารถติดต่อเข้าไปที่ ที วัน ทั้ง เจ็ด สาขาทั่วประเทศไทยตามนามบัตรดังต่อไปนี้ได้เลยครับ สามารถทดสอบเพื่อความมั่นใจสุดๆเลยนะครับ ขับรถเข้าไปที่ พี วัน ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด นะครับ เราก็พูดคุยกับพนักงานนะครับ ทดสอบจนไปที่พอใจ และเล่นจนมั่นใจแล้วเราค่อยซื้อกันไปนะครับ และยังมีบริการแบบ On-site Service นะครับ สามารถโทรนัดหมายให้พนักงานของเราไปบริการนอกสถานที่ก็ได้นะครับ ทั้งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดตามสาขาที่เรามีตามบัตรเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับ ก็ลาก่อนสำหรับการทดสอบกล่อง MICHIGA xPlay หก นะครับ กล่อง เอ ไอ Android อัจฉริยะนะครับ ทดสอบกับ AION Y Plus Premium รุ่นนี้ครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.